สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ลานคนเมืองนะครับ วันนี้มีเฉลิมฉลองนะครับ สงกรานต์โลกนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะพาท่านไปดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยววันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพา ไปเดินชมบรรยากาศ ก่อนจะเริ่มงานนะท่านผู้ชม เอ่องานฉลองสงกรานต์โลกนะครับ ได้ของยูเนสโกนะครับ สงกรานต์โลกนะครับ วันนี้ก็มีเฉลิมฉลองที่ลานคนเมืองนะครับท่านผู้ชม แต่งตัวสวยๆเท่านั้นเลยท่านผู้ชม แต่งตัวแบบว่าย้อนยุคก็มีนะ แล้วก็เป็นชุดไทยแบบนี้ประมาณนี้ท่านผู้ชม คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม ยิ่งค่ำยิ่งยิ่งจะมืดยิ่งคนยิ่งเยอะท่านผู้ชม แต่งตัวสวยๆเท่านั้นเลย บริเวณมุมนี้ก็จะเป็นมุมเปิดร้านขายของนะท่านผู้ชม ก็จะมีของกินของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเลือกสรรได้เลยท่านผู้ชมแล้วจะพาเดินดูเอ่อว่ามีอะไรขายบ้างนะท่านผู้ชม มีหลายอย่างเลยนะครับ ของกินก็มีเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมให้เลือกสรรได้เลยนะเราจะมาออกร้านกัน ก็จะมีหลายๆส่วนมาร่วมกัน วันนี้ก็ดู คึกคักตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า มีแต่คนแต่งตัวสวยๆแบบแบบว่าเอ่อภูมิใจในความเป็นไทยนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ยังไม่เริ่มงานนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ่ายบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูก่อนได้ยินข่าวว่าเขาจะมี แห่นางนพมาศด้วยนะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาน่าจะเป็นประมาณค่ำๆหน่อยนึงแต่ว่านี่ก็คือถ่ายบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูก่อนเพราะว่า เอ่อท่านผู้ชมจะได้ดู ไว้ก่อนว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชม วันนี้งานเฉลิมฉลองวันสงกรานต์โลกนะครับท่านผู้ชม จากยูเนสโกนะท่านผู้ชม ก็คือ คึกคักมากท่านผู้ชมเพราะว่า สาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อๆ ใส่ชุดไทยเต็มเลยท่านผู้ชม เจอคนสวยแล้วท่านผู้ชม สวยน่ารักมากเลย แต่ไม่รู้ชื่อนะท่านผู้ชม <laughs> ท่านใดว่างๆมีเวลาก็มาทันนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะไม่เริ่มงานที่เขาบอกว่าจะมีขบวนแห่ หกโมงเย็นนะถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้เขาบอกขบวนแห่หกโมงเย็น มีมีนางงามมาด้วยนะ มีแอนโทเนียมาด้วยนะท่านผู้ชมแอนโทเนียจะมาเป็นนางสงกรานต์ให้นะครับ ก็คือเป็นงานใหญ่มากเลยวันนี้เป็นงานใหญ่ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวก็ขอถ่ายบรรยากาศ โดยรวมต่างๆให้ดูก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่ายังไม่เริ่มงานนะครับแต่ว่าพอดีก็เลยตัดคลิปมาให้ดูก่อนเพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นนะท่านผู้ชม ว่างานมันยิ่งใหญ่มากตอนกลางคืนน่าจะมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเยอะกว่านี้ท่านผู้ชม อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก่อน บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อน่าจะเป็นท่านประธานหรือว่า แขกผู้มีเกียรตินะครับ มาส่งน้ำพระบริเวณนี้นะครับ
จะเผชิญ
บริเวณนี้จะมีส่งน้ำพระนะครับ
ที่เรามักจะ
เดี๋ยวจะขอถ่ายบริเวณ งานให้ทุกท่านที่ไม่ได้มาชมนะครับ ว่า มีอะไรบ้างน่าสนใจบ้างนะครับ จะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่าอ๋องานมันมีแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้นะผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปแห่นางสงกรานต์นะครับ มีมีทั้งหมดเจ็ดนางนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ